หลังจากโจนาธานแฮกเกอร์ตี้นะครับคว้าเข็มขัดแชมป์โลกนะครับสองกติกานะครับนั่นก็คือกติกามวยไทยและกติกาคิกบ็อกซิ่งนะครับเขากลายเป็นแชมป์โลกสองกติกาในรุ่นแบนตัมเวทนะครับชั่วโมงนี้แฟนมวยก็เกิดคำถามนะครับว่าไฟต์ต่อไปนะครับมีนักมวยไทยคนไหนนะครับที่พร้อมที่จะเจอกับโจนาธานแฮกเกอร์ตี้นะครับในอดีตนะครับเขาก็เรียกได้ว่าเคยแพ้นักมวยไทยมาหลายคนเช่นกันนะครับแต่ตอนนี้นะครับเรียกได้ว่าเขาพร้อมที่จะเจอกับทุกคนนะครับอีกหนึ่งคนนะครับที่อยากจะเจอกับแฮกเกอร์ตี้อย่างมากนั่นก็คือน้องโอนะครับซึ่งน้องโอนี่ก็เป็นคนที่เสียแชมป์โลกรุ่นแบนตัมเวทนะครับแชมป์โลกมวยไทยให้กับโจนาธานแฮกเกอร์ตี้นะครับโดยการแพ้น็อกนะครับน้องโอก็อยากที่จะแก้มือนะครับแต่ตอนนี้นะครับก็คิดว่าน้องโอนี่ก็ต้องทำฟอร์มก่อนแล้วครับกว่าที่จะได้มาชิงกับแฮกเกอร์ตี้นะครับและอีกหนึ่งคนนะครับที่อยากเจอกับโจนาธานแฮกเกอร์ตี้อย่างมากนะครับนั่นก็คือรถถังจิตเมืองนนท์นะครับรถถังนี่ก็เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งนักชกนะครับที่เคยชนะเจ้าแฮกเกอร์ตี้มาแล้วถึงสองครั้งนะครับและแกก็เคยให้สัมภาษณ์นะครับว่าแกก็อยากจะเจอกับแฮกเกอร์ตี้นะครับพร้อมปล่อยน้ำหนักมาเจอด้วยนะครับในความคิดในมุมมองนะครับถ้ารถถังปล่อยน้ำหนักไปชกนี่ผมมองว่ารถถังอาจจะเสียเปรียบเรื่อง รูปร่างสรีระนะครับและแรงปะทะนะครับอันนี้ก็มีส่วนนะครับเราเก่งอยู่นะครับแต่นะครับเก่งเล็กปะทะเก่งใหญ่นี่บทเบียดไปนานๆนี่อาจจะมียุบมีช็อตได้นะครับอันนี้ในความคิดในมุมมองก็มองว่าถ้ารถถังปล่อยเวทไปนี่อาจจะเสียเปรียบนะครับและอีกหนึ่งคนนะครับที่เขาก็เคยให้สัมภาษณ์นะครับว่าอยากเจอกับโจนาธานแฮกเกอร์ตี้อย่างมากนะครับนั่นก็คือซุปเปอร์เล็กนะครับซุปเปอร์เล็กเกียรติหมู่เก้านะครับเขาก็เคยให้สัมภาษณ์นะครับว่าเขาอยากที่จะเจอกับโจนาธานแฮกเกอร์ตี้อย่างมากนะครับในอดีตนะครับเขาก็เคยฟันศอกนะครับชนะแตกเจ้าแฮกเกอร์ตี้มาแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นกติกามวยไทยหรือกติกาคิกบ็อกซิ่งนะครับซุปเปอร์เล็กก็พร้อมที่จะเจออยู่แล้วนะครับและรูปร่างเขาอะไรเขานี่ก็ไม่ได้เรียกได้ว่าเสียเปรียบแฮกเกอร์ตี้มากนะครับและเขาก็พร้อมนะครับถ้าเขามีโอกาสเจอแฮกเกอร์ตี้เขาก็เชื่อว่าเขาน่าจะสู้ได้สนุกนะครับและอีกหนึ่งคนนะครับไม่พูดถึงไม่ได้นะครับนี่ก็เรียกได้ว่าเป็นกระแสอยู่พักใหญ่หนึ่งนะครับสำหรับคนนี้นะครับนั่นก็คือตะวันฉายพีเคแสนชัยมวยไทยยิมนะครับแชมป์โลกรุ่นเฟเธอร์เวทนะครับมวยไทยนะครับซึ่งก่อนหน้านี้นะครับแฮกเกอร์ตี้นี่ก็เคยนะครับอยากที่จะนะครับให้สัมภาษณ์อยากที่จะเจอกับตะวันฉายนะครับแกพร้อมที่จะปล่อยน้ำหนักเพื่อมาชิงแชมป์กับตะวันฉายนะครับส่วนตะวันฉายนี่ก็ไม่กลัวนะครับพร้อมที่จะเจออยู่แล้วนะครับแน่จริงก็ปล่อยขึ้นมาเลยนะครับแฮกเกอร์ตี้นี่ตอนนั้นนี่เรียกได้ว่าห้าวจัดนะครับถึงขั้นแท็ก ไอ จี เลยก็ว่าได้นะครับอยากเจอกับตะวันฉายนะครับถ้าคู่นี้เจอกันนี่ยังไงยังไงนี่ก็เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งคู่นะครับที่น่าดูนะครับอันนี้เราก็ต้องรอดูนะครับว่าในอนาคตนะครับทางทีมงานวันนี้จะประกบให้โจนาธานแฮกเกอร์ตี้เจอกับใครนะครับเพราะชั่วโมงนี้เรียกได้ว่าเขาขึ้นแท่นเป็นเบอร์หนึ่งในรุ่นแบนตัมเวทอยู่แล้วนะครับชั่วโมงนี้เจอใครก็ได้นะครับแต่นักมวยไทยคนไหนล่ะครับที่จะไปดับซ่าดับห้าวเจ้าแฮกเกอร์ตี้นะครับถ้าในรุ่นเดียวกันนี่ก็หายากนะครับแต่ถ้า เขาปล่อยเวทมาชกในรุ่นที่ใหญ่กว่านะครับรุ่นเฟเธอร์เวทอย่างตะวันฉายนี่ก็พร้อมที่จะรองรับเจ้าโจนาธานแฮกเกอร์ตี้อยู่แล้วนะครับอันนี้ก็ต้องรอติดตามนะครับดูว่าทางบอสชาตรีนะครับเห็นสมควรว่าแฮกเกอร์ตี้เจอกับใครเราก็จะมาอัปเดตข่าวสารให้แฟนมวยได้รับชมรับฟังนะครับแล้วแฟนมวยนะครับอยากให้โจนาธานแฮกเกอร์ตี้เจอกับนักมวยคนไหนก็คอมเมนต์ด้านล่างได้นะครับก็หากมีข่าวสารนะครับเกี่ยวกับแวดวงกีฬามวยไทยนะครับเราก็จะมาอัปเดตข่าวสารให้แฟนมวยได้รับชมรับฟังนะครับหากข้อมูลนะครับผิดพลาดประการใดนะครับก็ต้องขออภัยแฟนมวยไว้ด้วยนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ทีมงานเราด้วยนะครับขอบคุณครับอย่าลืมนะครับเช็คผลการแข่งขันนะครับตารางการแข่งขันนะครับข่าวสารเกี่ยวกับแวดวงกีฬามวยไทยนะครับครบจบที่เดียวนะครับเรียกว่าชุดรวดเร็วฉับไวนะครับ แอท ที ไอ จี ยี่สิบสี่ นะครับ แอท ที ไอ จี ยี่สิบสี่ นะครับครบจบที่เดียวฝากไว้ด้วยครับ